ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะพบกับป๋าและตาโตนะคะวันนี้มา
มาตรวจ
ถึงถึง
สุรินทร์
สุรินทร์แล้ว
เออสุรินทร์
สุรินทร์เลย
ใช่ใช่ใช่
คือเดี๋ยวทุกคนจะแบบ
อันนี้ปราสาทอำเภอปราสาท
เออคือ
จากนี่สิบห้ากิโลถึงเขมรละ นี่ถึงกัมพูชาละ
นี่ทริปทริปนี้นะเริ่มตั้งแต่
อืม
บุรีรัมย์ข้ามไปปักเซ
อืม อืมเริ่มจากโคราชก่อน
โอ้ใช่โคราช
โชคชัย โคราชบุรีรัมย์
เออ
สุรินทร์
ศรีสะเกษอุบล
อุบลศรีสะเกษ
จ้ะ
วันนี้ผ่านสามจังหวัด
อืมเหมือนวาร์ปเลยอ่ะ
เออไป นั่นน่ะก็นี่คือทริปเนี่ยเวลาทริปต่างจังหวัดมันก็จะเดินทางแบบนี้แล้วโอ้โห
คือสรุปเรานั่งยาน Enterprise นะ วาร์ปวาร์ปไปวาร์ปมา
อืม ภาคอีสานน่ะมันพื้นที่มันกว้าง
กว้าง
เพราะฉะนั้น บางครั้งป่าถึงต้องถามก่อนว่าเวลาตรวจเนี่ยอยู่ตำบลไหนบางทีเห็นอุบลเหมือนกันอย่างเงี้ย
ใช่
อันนึงอุบลอันนี้นี่อันนี้อำเภอเมืองอันนี้อุบลอันนี้อีกอีกอุบลหนึ่ง
สองชั่วโมงผ่านไป
วิ่งเงี้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยวันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะก็ถ้าไม่ได้เป็นลูกศิษย์ที่ตั้งใจ
ค่ะ
คือเขาตั้งใจเราก็อาจารย์เขาก็จะส่งเสริมอะอย่างที่บอกว่าบางคนรอคิวก็ต้องใจเย็นนิดนึง
คือที่รู้เบื้องต้น
พวกพวก พวกคนพวกนี่อย่างวันนี้ก็เหมือนกันนะวันนี้เนี่ยคือที่ตรวจเนี่ยนะเขาก็
อ่า เป็นลูกศิษย์ป่าด้วย
ทำ เออคือคือเขาพอทำอะไรได้เขาก็ทำ
อืม
เขาเขาเขาขวนขวายที่จะเรียนรู้ที่จะเพิ่ม
ค่ะ
เอาเป็นว่าป๋าเล่าสรุปชีวิตเขาก่อนเมื่อก่อนเขาก็ทำธุรกิจเยอะแยะบ้านเขาเนี่ยเป็นตระกูลทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
ตู้กับข้าวเตียงนอน
อือฮึ ค่ะ
ตู้โชว์อะไรต่างๆนี่แหละ
อืม
แล้วก็ มีการย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาหลายครั้งหลายคราวแล้วก็มาจบที่ทำโรงงานอยู่ที่นี่ เนี่ยทีนี้พอเขามาศึกษาชีวิตเขาแล้วเขาว่าเอ๊ะทำไมมัน
อืมอืม ไม่ได้ดีขึ้นเลยทรงทรงสุด
เออมันวุ่นวายแบบนี้มากเออแล้วก็เขาก็จนครั้งหนึ่งเขาก็ไปเปิดเจอคลิปของท่านอาจารย์
ๆอืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามดูมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
พอดูมาปุ๊บมั่นใจแล้วว่าระดับหนึ่งว่า
อือฮึ
เออวิชานี้มันน่าสนใจก็ก็เลยไปพอเราเปิดคอร์สเรียนเร่งรัดเขาก็ไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
พอเรียนมาปุ๊บเขาก็เริ่มมาค่อยๆปรับนะอย่างแรกเรามาดูก่อนนะนี่ดูวิจารณ์นอกๆบ้านแล้วกัน
อ้าวอ่า
พื้นที่เขาเนี่ยอยู่นอกโค้ง
อ่าเห็นเลยชัดเจนเลยนี่
อืม
ไปมันไปโอบฟากนู้น
อืม
ที่เป็น
ป่า
พื้นที่ที่ว่างๆอ่าฮะ
อืม ใช่อืมเห็นไหม
อ่าฮะ
อ่าแล้วเนื่องจากเขาเป็นโรงงานเขาก็เลยต้องออกไปอยู่นอกชุมชนนิดนึงนะ
ค่ะ อืม
อ่ะพอมาอย่างนี้นอกโค้งโค้งปาดเลยฟ้า
ฟ้าบเข้าไปปุ๊บนี่บ้านเขา
อ่า สุดมังกรเป็นโบสถ์หลังคาสีฟ้าหนึ่ง
อ่านี่ใช่ไหมคะโบสถ์นะ
อืม อืม
ค่ะเออใช่เห็น
เออ
อะไรอ่ะ
แบงเขน
อ่ะถูกต้อง
หมดแล้วแค่นี้
ค่ะ อ้าวซอยตันแล้วเหรอ
ไม่ตันหรอกไปอีกไปได้อีกอะแต่ว่ามัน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 
อ่าแต่ว่าในปริมณฑลสายตาตรงนี้
เออมันเหมือนโค้งตัวเอสนะอันนี้โค้งมาใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วไอ้นู้นโค้งหลบไป
อันนั้นโค้งตวัดเข้าไปตรงนู้นนะคะช่วงก่อนอ่ะ
เออหายไปเลยเห็นไหม <laughs> เนี่ยมามาก็ไม่เห็นไปก็ไม่เห็นแต่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ เออ
อ่ะ อย่างแรกคือสมัยก่อนมันเป็นโรงงาน
ค่ะ
เขาทำงานดึก
นี่คือโรงงานเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรั้วสุดสุดรั้วเขียวๆเนี่ยนะอ่าจากสตาร์ทตรงนั้นมาเนี่ยจนสุดตรงเนี้ยก็คือพื้นที่ของเขาทั้งหมด
ค่ะ อือฮึ อืม
สมัยก่อนเขาทำงานเฟอร์นิเจอร์แล้วมันเลิกดึกแล้วมีลูกไปเรียนมาก็
ค่ะ
เป็นห่วงลูกใช่ไหมก็เลยสร้างบ้านน็อกดาวน์ไว้หลังหนึ่ง
คือ
บ้านหลังนี้ บ้านอยู่ชั่วคราวอะบ้านแบบเออเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
คือคือลูกมารอพ่อแม่ทำงานอ่า
อ่า
ก็เลิกเสร็จก็ดึกแล้วก็สงสารลูกก็นอนมานี่เลยอ่ะเช้าก็ไปทำงานต่อทำแบบเนี้ย
อืม ค่ะ แล้วตัวเขานอนไหน
เขาก็นอนอย่างเนี้ย
อ่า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 
เออก็ทำ <laughs> กะว่าเอาแบบอยู่ชั่วคราวเออ
เอาแค่ชั่วคราวแต่มันกลายเป็นพฤติกรรม
เก้าปี
ชั่วคราวเก้าปี
เออ เปลี่ยนมันก็มันก็เลย
<laughs> แถวบ้านไม่ได้เรียกชั่วคราวนะฮะอย่างเงี้ย
เออไม่ได้ชั่วคราวเหมือนเหมือนที่เราไปโอ้อยู่ชั่วคราว
<laughs> สิบปีอย่างเงี้ยเหรอมันอืม
สิบปี เออ เนี่ยบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกพอพอเขาเขาเรียนแล้วเขาเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อ เป็นเพราะว่าเขาใช้ชีวิตสเปะสปะแล้วเขาย้อนไปดูนะ
อืม
เขาเป็นคนตะวันตกทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเขาอยู่บ้านไหนที่มันมันเหมาะกับดวงชะตาเขาเนี่ยรุ่งเรืองตลอด
อืมอืม ค่ะ
แต่พอมันอยู่ขัดแย้งเป็นฝั่งตะวันออกปุ๊บแย่ตลอด
อ๋อ นั่นหมายความว่าเขาต้องย้อนกลับไปดูแล้วว่าก่อนไอ้เก้าปีชั่วคราวของเขาเขาเคยอยู่บ้านไหนอะไรมันก็เลยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นมาก่อนหน้านี้
เออ เออมันก็ดีขึ้นแล้วก็พอไปอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งมันก็แย่ลงดีดีขึ้นแย่ลงอะไรเงี้ยเขามันก็โอเคก็พอสรุปได้แล้วว่าเออเขาลางที่อาจารย์สอนมันเป็นจริง
อ๋อ ค่ะ โอเค อืม
มันจริงทีนี้พอเรียนเร่งรัดมาปุ๊บเราก็บอกเขาว่าบ้านควรจะเป็นบ้าน
ค่ะ
โรงงานควรจะเป็นโรงงานเพราะฉะนั้นพอ
ควรจะเป็นโรงงานอ่ะฮะ
เขาเข้าใจเขาก็เลยปิดเลย
อืม
อ่าทีนี้โรงงานเข้าข้างนู้นละ
ค่ะ ปกติเข้าประตูเดียวกันทั้งโรงงานแล้วก็บ้านชั่วคราวของเขา
อ่า อ่าบ้าน ใช่ แล้วก็เขาก็มาทำบ้านอยู่ทางนี้นี่ก็กลายเป็นเป็นบ้าน
อืม ค่ะ
กับโรงงาน
โรงงานและบ้านอ่ะ
เออทีนี้มัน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 เสียตรงที่ว่าพลังบ้านเรามันวิ่งจากขวามาซ้าย
ถูกต้องค่ะมันจะถึงโรงงานก่อน
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าถูกโรงงานตัดหน้าไปก่อน
แน่นอนเพราะเมื่อกี้ตอนที่เลี้ยวเข้ามาเราโตคิดว่าถึงแล้วเราจะเข้าตรงนั้นใช่ถูกต้อง
จะเข้าโรงงาน เออ แต่ว่ามันต้องเข้าบ้านเขา
อ่า
เอาล่ะแต่เขาบอกว่าผิดน้อย
ดีกว่า
ดีกว่าผิดมาก
โอเค
อ่ะหรืออย่างบ้านเขาเนี่ยเนี่ยตาโตเห็นอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
นะเห็นประตูเราเห็นประตูมีค้างคาว มีค้างคาวบินเข้า นะ
อือฮึ
เอออันนี้คือประตูที่เขาแก้แล้วนะ เมื่อก่อนประตูบ้านเขาอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อหันหลังให้กับประตูให้ให้กับถนนนี่อีก
เออกลายเป็นขอทานโดยสมบูรณ์เลยคือต้องวิ่งอ้อมอย่างนี้เพื่อเข้าเข้าบ้านพัก
อ่า
เพราะว่าบ้านพักอ่ะมันจะหันหน้าไปหาวิวที่เป็นสนาม
อืม อ๋อสนามตรงนั้นเป็นสนามโล่ง
เออ นี่คือขอทานเลยพอไปเรียนรู้แล้วก็เฮ้ยยังไงหันมาทางนี้
อืม
ดีกว่า
ดียังดีกว่า
อ่าก็เปลี่ยนประตูมาทางนี้เสร็จปุ๊บ เรียนมาว่าควรบ้านควรจะมีหมิงถาง อยู่ประตูหน้าแล้วมีหมิงถางเขาก็เทปูน
อืม
ทำหมิงถางเขาบอกเขาบอกทำแค่นี้ก่อน
ค่ะ แล้ว
จากยอดขายที่เป็นศูนย์
โอ้
โตขึ้นมาแบบ จนเริ่มลืมตาอ้าปากได้
อืม
นะเขาบอกเออเขาก็เลยยิ่งเชื่อมั่นในวิชาท่านอาจารย์เข้าไปใหญ่เลย
อืม อือฮึ
แต่ว่า ทีนี้จะทำอะไรเพิ่มเติมก็ไม่กล้าละเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่ถูก
ค่ะ อืมอืม
เพราะว่าการจัดสรรบ้านแบบนี้มันไม่ถูกหนึ่งคือตรงนี้เป็นบ้านที่มีแต่เตียงนอน
ค่ะ
เพราะมันหลังเล็ก
อืม
เออกินก็ต้องแยกไปอีกอาคารหนึ่ง
อ่า
อ่าแต่พอเริ่มเรียนรู้ปุ๊บในนี้มีห้องน้ำเลิกใช้ห้องน้ำ
ค่ะ
ถ้าก็เท่ากับบ้านนี้คือห้องนอนอย่างเดียว
โอเค อ่า
ก็คือแค่ที่พักมีพลังมาก็เอาเก็บสะสมไว้นอนส่วนกินหรืออะไรก็มันไม่ค่อยถูกก็ย้ายไปอยู่ข้างหลังซะ
ค่ะ อืม
อ่ะก็ห้องน้ำก็อยู่ข้างนอกไป
ก็คือเริ่มปรับก่อน
อืมอืม
ทีนี้ถามนะฮะ อย่างเนี้ยพลัง
อืม
วิ่งวิ่งมาตรงนี้
อืม
ปรี๊ดไปในขณะที่บ้าน
อืม
ตั้งตอนนี้ประตูตั้งรับอย่างนี้ละ
อืม
นี่คือบทเรียนบทเรียนหนึ่งว่าแล้วจะใช้การเดินดาว
อ่า มันมันต้องใช้มันต้องใช้ประจันถนนอย่างนี้นะ
อ่า
อันนี้เป็น W
ใช้พลัง
อ่าอันนี้ประจันตะวันตก
อ่า ค่ะ
แต่บ้านนั้นนะหันไปหาทิศเหนือ
เพราะฉะนั้นก็คือใช้พลังจากการเดินดาวที่ประจันถนน
ทิศตะวันตก
อ่าแล้วก็ส่วนจตุรทิศประตูบ้าน
ก็เป็นทิศเหนืออ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ตรงกันละแต่ว่าเหตุผลที่ต้องใช้ใช้พื้นที่พลังจากทิศตะวันตกเพราะว่ายืนหน้าประตู
อืม ยังเห็นถนนอยู่
ยังเห็นถนนอยู่
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ เส้นทางสัญจรของพลัง
ค่ะ
เนี่ยอันนี้มันคือความเข้าใจ ต้อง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 ค่อยๆปรับ
แต่ก็ยังดีกว่าที่เขาหันหลังไปตอนแรกนะฮะ
ถูกพอหันหลังแล้วมันจะเสียหมดเลย
ค่ะ
นะอ่ะทีนี้ถ้าเขาหันหน้ามาทางนี้ปุ๊บอันนี้จะกลายเป็นฝั่งเสือเห็นไหมในฝั่งเสือก็คือเป็นโรงงานใหญ่
อ่ะ ซึ่ง โรงงานค่ะ
เออเนี่ยก็เป็นหยินเป็นสภาวะความเป็นหยิน
อืม ค่ะ
เขาก็รู้นะเขาก็เริ่มปลูกต้นไผ่ปลูกอะไรบาง
เออ รั้วแบบนี้ใช้ได้ใช่ไหมคะป๋า
อ่ารั้วแบบนี้ใช้ได้มันไม่ได้เป็นช่องหน้าต่างไม่เหมือนกับรั้วที่ลาว
อ่าไม่เหมือนกันนะ
ที่ที่เราไม่รู้หญิงถามว่าที่ลาวที่อันนั้นอ่ะคือเป็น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 ผนังนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า ใช่
แล้วเจาะช่อง
เป็นเจาะช่อง
โค้งๆแล้วเอาเหล็กดัดเข้าไปใส่
ถูก
อ่าอันนั้นเหมือนลักษณะหน้าต่าง
บ้านเราก็มีนึกออกแต่อันเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรทึบแล้วเจาะเป็นช่อง
อืม อ่า อ่าอันนี้มันคือเป็นเป็นเหมือนเสาเลยเป็นช่องว่างระหว่างเสาเขาก็ปลูกต้นไม้
อ่า ค่ะ
อ่าปลูกต้นต้นแก้วอ่าก็โอเค
แก้ว อืม
ก็เก็บพลังอยู่นะประตูก็ทาสีแดงอย่างเงี้ยเนี่ยแดงอย่างเงี้ยแดงอย่างเงี้ยแบบว่าโอเคมันดูไม่เกินไป
อันนี้คือแดงคลาสสิกนะคะทุกคนคือใช่มันจะหม่นหม่นนิดนึงไม่ได้แป๊ด
เออเลือดหมูอ่ะ อืมแล้วก็ที่จับประตูก็ทำเท่เป็นเลขแปด
เออ โอ้แล้วก็ทึบนะนี่
อืม
เท่าที่เห็นอ่ะทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม นะแล้วก็ประตูแข็งแรงมีสองขา
ค่ะ
หนัก
อือฮึ
อืม นะ
อืม
อ่าตรงนี้ก็ตอนแรกก็จะเตรียมไว้ทำพระภูมิ
ค่ะ
อ่า
ทางขวามือนี่นะ
อ่าก็พอไปเรียนมาก็ไม่ต้องทำแล้วเออ นะบอกว่าเดี๋ยว ดีก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อือฮึ
นะอันนี้ก็
ค่ะ
ส่วนส่วนบ้านแต่ทรงบ้านแบบนี้ไม่โอเค
หลังคามันธาตุไฟอย่างรุนแรง
เออมัน แรงอันนั้นอันหนึ่งอะมันเป็นทรงแหลมเกินใช่ไหม
ค่ะ
สองคือมันไม่สมมาตร
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่าแต่มันมันมันเป็นเนี่ย
ครึ่ง กะกว่ามันยังไงอ่ะมันเป็นเหมือนอันนี้แล้วไอ้นู้นมันก็ลาดไปทั้งทั้งที่มันอยู่ใต้
เออ อืม
ใต้ ผนังเดียวกัน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ร่มไม้ชายคาเดียวกัน
สองข้างมันเลยไม่เท่ากันก็ก็ก็เสียหายทีนี้มันก็จะเป็นฝั่งเสือที่ที่ที่มีผลกระทบ
อ่า อ่าแต่อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องรอท่านอาจารย์นะแนะนำให้แก้ไขอะไรยังไงเพิ่มเติมแล้วล่ะ
นะ อ่า ก็ต้องต้องปรับปรุงยังไง
ก็ดีเขาก็รอไง
ก็ถูกทีนี้ก็เลยเบื้องต้นก็คือเขาก็จะมาต้องดูก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถทำบ้านจริงๆได้ไหม
อ่า อ๋อ
อ่าสมมุติอย่างเช่นเอาบ้านอยู่ตรงสนามหญ้าเป็นบ้านหันหน้ามาทางนี้เลย
ค่ะ อ่ะ
อ่าแต่มันก็จะกลายเป็นบ้านตะวันออก
อ๋อแต่เขาเป็นคนตะวันตก
เออมันก็จะไม่เหมาะเขาอีก
ก็มันมีอีกอย่างหนึ่งว่ายกเว้นว่าอ่าเขาจะทำมีการทำแซกีขึ้นมา
เอออันนั้นมันก็มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแหละมันมันจะเป็นพลังที่ที่ที่ติดตัวตลอดเวลาเพียงแต่ว่า
หรือ
ถ้ายิ่งอยู่อาศัยถูกต้องมันก็จะทำให้ได้ประโยชน์จากการใช้พลังได้มากขึ้น
อืม เออด้านหลังนี้จะเป็นตะวันออกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะป๋า
ใช่ใช่ใช่คือมันมันก็ลำบากอีกเพราะว่าพอมันอย่างนี้ปุ๊บถนนมันไม่ลึกมัน
ถ้ามันเป็น เอ็นอี
มันลึกไม่พอใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นพอบ้านเนี่ยมันวางตำแหน่งบ้านปุ๊บบ้านมันก็จะมันก็จะประมาณตะวันตก ตก อะไรอ่ะอันนี้ตกใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันก็จะโอ้มันก็เป็นตกตกใต้อ่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
มันก็จะเป็นตกใต้แล้วแต่ว่ามันก็แต่ว่าเวลาเราคิดพลังยังไงก็ต้องมาคิดตะวันตกอยู่ดี
ตะวันตกอยู่ดี
เพราะว่ามันมันสั้นแค่นี้มันมองเห็นถนนมันไม่สามารถบิดได้
อ่า
ถึงพอเป็นอย่างนี้จริงๆฝั่งเสือมันก็ยังสูงใหญ่เหมือนเดิม
อืม
ก็เสียมังกรก็เป็น ไอ้โบสถ์คริสต์อยู่ดี
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็เอาเป็นว่าใครก็ตามที่คิดว่ามีพื้นที่อย่างนี้แต่ก็ยังไม่ต้องคิดพลิกแพลง
ใช่ใช่คือ
ว่าถ้าอย่างนั้นเอาเอา เอาโรงงาน
เออ
อิงเป็นหลังซะเลย
เออเอออย่าเพิ่ง
หันหน้าไปอย่างนี้ซะเลยคืออย่าเพิ่ง
เอาเท่าเท่าที่มีเนี่ยอย่างอย่างที่ป๋าบอกหรือว่าเหมือนอย่างที่เขาทำอ่ะเอาที่มันถูกเท่าที่สามารถทำได้ก่อน
วิเคราะห์ ค่ะ เออ ก็ยอดขายก็ขึ้นแล้วนี่ขนาดนี้อืม
เออดีทำได้ก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินใจทำเองเพราะเดี๋ยวมันจะเหมือนบ้านวัวที่เราเราเราไปพาไปดูวันแรก
ค่ะ อืม
ที่อันนั้นคือคิดเอาเองรอไม่ไหวแล้วอยากทำแล้วก็ทำไปเอง พอทำไปเองแล้วมันก็ผิด
ค่ะ
แล้วทีนี้มันผิดมันก็เหมือนเหมือนมันสตาร์ทเม็ดแรกไม่ถูกแล้วอะพอเราแกะแก้มันก็มีรอยซ่อมมันก็มีตำหนิมันไม่สมบูรณ์แล้วมันก็จะลำบาก
อืม ถ้างั้นจริงๆเบื้องต้นเนี่ย ก็ จากประสบการณ์ครั้งนี้นะจริงๆก็สอนให้เราได้รู้ว่า เอ่ การบริหาร
อืม
พลังคน
อืม
เออแล้วก็ดูแลภายในบ้าน
อืม
ให้อย่างเงี้ย
อ่ะสะอาด
มีพลังมาก่อนอะไรก่อนเรียบร้อยก่อน
เรียบร้อย เออเป็นระเบียบ
นี่เข้ามาตอนแรกก็คิดว่าฮ่าบ้านฮวงจุ้ยเลยนะ
เออ ใช่ใช่เพราะว่ามันมันดูเหมือนนะมันดูเหมือน
เออ ทุกสิ่งอย่าง
มันมีลานแล้วก็มีทรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะแหลมเกินไป
อืมอันนี้เถิบมานิดนึงแต่โตจะให้ดูปิดท้ายอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดใครที่ทำบ้านฮวงจุ้ย
อืม
เอาเป็นบ้านฮวงจุ้ยนะถ้ามีพื้นที่คือมีบ้านอยู่ข้างหน้าแบบนี้แล้วข้างหลังจะเห็นสองสามเรือนนั่นไหม
เออ เออ ใช่ใช่
สองสามเรือน
นั่นแหละก็เป็นเรือนที่ใช้ประโยชน์ต่างกันอันนู้นกินข้าวมันมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆด้วยนะ
เออ ค่ะ
แต่ว่ามันก็พอพอถ้านับบ้านใช่ไหมมันก็ดันไปอยู่ฝั่งเสืออีกอะ
อืม อ่า
เนี่ยเขาก็เลยแล้วค่อยไปเรียนแล้วเขาน้ำออกแล้ว
คือแต่แต่ตอนนี้นะโตแค่กำลังจะบอกว่าอ่ะโอเคเอ่อโชคดีอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเขาสร้างอันเนี้ย
อืม
ไว้รับข้างหน้า
อืม
ถ้าเขาไปอยู่กินอยู่ข้างหลังและอันนี้เป็นห้องประชุมเป็นที่ทำงานหรืออะไรก็ตามมันก็จะถูกยิ่งแบบ
เออ อ่า อ่า
ตัดพลังไปอีก
เดี๋ยวก็เสียหายไป ใช่
ค่ะ อ่ะ เป็นอันเข้าใจเบื้องต้นอย่างน้อยๆก็มาเรียนรู้ฮวงจุ้ย
อ่า นะให้สะอาดสว่างเอออันนี้ป๋าบอกเขาเพิ่มเติมเผื่อเผื่อบ้านไหนทำได้นะแนะนำว่าคือเนื่องจากว่ามัน step มันสูงเกิน แล้วมันประหลาด
ค่ะ
อันนี้อาจารย์เรียกว่าที่อาจารย์เรียกว่าเหมือนอยู่บนหน้าผาบางครั้งเวลา
อือฮึ ใช่ค่ะเดินลงมาแล้วตกเลยอ่ะ
เออเพราะว่าเวลาตัวเองอยู่ในบ้านบางทีเรารีบๆเปิดออกมาปุ๊บเดินก้าวลงมาหัวทิ่มเลย
ป่าป่า
เพราะว่ามันสูงไป
ป่าลองแง้มนิดนึงนิดแง้มนิดนึงอยากให้รู้
อ่ะเนี่ย
อ่ะเนี่ยอ่ะ
สูง
เออ
นะอ่ะเพราะฉะนั้นป๋าก็เลยบอกเขาว่าอันเนี้ยถึงขอบตรงนี้นะ
ป่าจึงแนะนำ ค่ะ
ก็ให้ไปทำเป็นวงกลมครึ่งวงกลม
เข็มขัดหยก
อ่า เอาวางไว้แบบชั่วคราวคือแต่ให้มันแข็งแรงนะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
เสียบเข้าไปไว้ก่อน
เหมือนอาจจะยกสเต็ป
อ่าหนึ่งขั้นเท่ากับหนึ่งขั้นใช่
ให้ก้าวสักหนึ่งก้าวอ่าหนึ่งขั้นแล้วก็ถึงจะเข้าไป
อ่ามันก็จะได้ไม่ไม่หัวทิ่มละมันก็จะได้ไม่ไม่ไม่ประหลาด
ค่ะ อืม
ไอ้อย่างเนี้ยคือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะทำมาแล้วมาวางก็โอเคละ
ค่ะ โอเค
มันก็ดีขึ้นนะนี่ก็แสดงว่าเขาไปร่วมกิจกรรมมาเยอะนะไป สวดพานยักษ์ก็ไปนะ
อ่า เดี๋ยวปิดท้ายแค่เห็นนิดนิดหน่อยว่าสะอาดสะอ้านดีพอสมควรอ่าเห็นไหม
สะอาดเป็นระเบียบ
ค่ะ
อ่า
ก็ดีก็ถือว่าน่าอยู่นะ
นี่หลบหลบทางนี้ตอนนี้ร้อน
ใช้ได้ค่ะค่ะป๋าอ่ะ
อ่ะนะ ก็ทริปนี้ได้บทเรียนเยอะแยะแล้วก็สนุกสนานมากนะครับ
ทริปต่อไป
ไปใต้
ทักป๋าเข้ามาแล้วกันนะคะทุกคน
เออนะอยาก ตรวจนะครับแต่ว่าต้องบอกนะว่าใต้ครั้งนี้มันมีวัตถุประสงค์ที่ที่เจาะจงลงไปว่า
อืม
เราอาจจะไม่ไปถึงหาดใหญ่
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่ได้ไปถึงภูเก็ตนะครับแต่ว่าในเส้นทางที่ผ่านเนี่ยตั้งแต่เพชรบุรี
อือฮึ
ประจวบชุมพรนะสุราษฎร์นคร
โอ้
กระบี่อย่างเงี้ยโอเค
อ่ะ ทักมา
คุยกันก่อนว่ามีเส้นทางไปได้ไหมถ้าไปได้ถ้าไม่ติดอะไรป๋าจะไปตรวจให้
ค่ะ โอเค
ก็ประมาณนี้ห้าวัน
ค่ะอ่า
นะครับ ก็ ตั้งใจอาจารย์ไปช่วยนะครับก็ก็ติดต่อมาแล้วส่วนทางอีสานนะพอเรากลับมาก็มีหลายคนที่ที่เขาอยากจะมานะเมื่อวานอาจารย์ไปโขงเจียมอยากจะตรวจบ้างนะครับไม่ทันแล้ววันนี้อยู่สุรินทร์แล้ว
ก็ มาลงชื่อไว้ก่อนเผื่อรอบหน้าจะได้มาอีกเพราะเรามีสัญญาไว้ว่าเผื่ออ่า
แล้วลงชื่อไว้ก่อนใช่ สัญญาไว้เยอะหลายหลายที่แล้วแล้วเราเรามีความรู้สึกว่าครั้งนี้เรามาดู
ค่ะ
มาหลังจากไม่ได้อัปเดตมานานเราก็ดูเอ้ยโรงแรมก็โอเค
อ่า
แต่ละที่ที่พักโอเค
ค่ะ
ศูนย์กลางของอีสานใต้เนี่ยอยู่ที่อุบลเนี่ยสามารถไปได้นะ
อืม อือฮึ
คนที่รอคิวยะโส
ค่ะ
อะไรพวกนี้ต่อไปก็จะจัดให้แล้วเราจะใช้อุบลเป็น center
อื
นะครับ
มค่ะ
ก็ติดต่อมาแล้วกันนะก็ add ไลน์ป๋ามาศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า
อ่าฮะ
ศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า นะสำหรับจองคิวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับคนที่ติดตามนะเพราะว่านี่ยี่สิบสี่แล้ว วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเลิกดีนะครับเป็นเวลาที่ เทพฟ้าเทพดินประทานพรให้แซกีนะครับแข็งแรงนะครับเป็น ร่ำรวยที่มาจากฟ้าประทานฟ้าและดินประทานนะครับ ติดต่อคุณโอมานะเดี๋ยวป๋าจะทำไม่ทันเพราะว่าตอนนี้โอ้โหจองเข้ามา
อืม
เยอะมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับไปดูรายละเอียดในการขุดหลุมแล้วเพราะฉะนั้นจองมาเบอร์คุณโอ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า นะแล้วก็จะได้มาทำแซกีกับท่านอาจารย์วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
อืม ค่ะวันนี้ขอบคุณป่ามากค่ะ
อ่ะ ป๋าก็จะโตไปก่อน
สวัสดีค่ะ